สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ในบ้านของเราค่ะ ไม่ใช่บ้านไก่ค่ะ เต็มเท วันนี้เราจะมาเก็บไข่ไม่ใช่ค่ะ เราจะไปหาไข่มดแดงนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนั้นไปหากับพ่อนะคะ ก็คือมันยังไม่ได้แบบเต็มที่นะคะ อันนี้เราจะมาหากับฟ้าค่ะ ไม่รู้ว่าจะได้เต็มที่ไหมนะคะ ตอนนี้ก็อากาศร้อนๆนะคะ ไปค่ะ ตามน้องไปเลยค่ะ นี่คืออุปกรณ์ของเรานะคะ อย่าบอกว่าฟ้าเนี่ยก็คือเตรียมมาให้นะคะ ซึ่งมันหนักมาก <laughs> ไปค่ะฟ้า ไป ไปเลย อยู่ใกล้ฟ้านะคะ ไม่ต้องกลัวอดค่ะ ตอนนี้ รังไหนอ่ะ
นี่ ต้นมะม่วงอ่ะ
เยอะจังเลยค่ะ
ใส่ขี้ควาย
นี่นะคะอันนี้ต้นมะม่วง อันนี้เหรอ
ลุยอี มะม่วงมะม่วง
อันนี้ ใบตองกอนะคะเผื่อใครที่แบบไม่รู้จักนะคะ ที่เขาเอาไปทำหลังคาบ้านที่บนดอยนะคะ ก็จะเป็นใบตองกออย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ใบมันก็จะใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ทุกคนมาดูใกล้ๆแมงมุมทำบ้าน แบบมันเย็บรังได้สวยมากค่ะ บ้านมันอะเนี่ยดูสวยมากเลย เนาะ สวยมากทุกคน ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะแย่ไข่มดแดงนะคะร้านไหนอะฟ้า
ดูเลย
ฮะ
เล่นในป่ะนี่
คนเห็นก็ไม่สวย ไม่แย่นะคะว่านี่บ้านใครอ่ะฟ้า
เลยไปแน่
อู้ลานใหญ่มากอยู่ข้างบนนู่นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวให้ฟ้าแย่ <laughs> ทำทีว่าจะมาแย่เองนะคะ เดี๋ยวจะให้ฟ้าแย่นะคะ เพราะว่ามันสูงมากค่ะ มันอยู่นู่นค่ะ จะให้ฟ้าไปปีนต้นมะม่วงนะคะ <laughs> พออะไรแย่ไข่มดแดงเสร็จแม่มันก็จะมากลับฟ้าได้ยินค่ะ <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวให้ฟ้ามาแย่นะคะ เดี๋ยวหนูถ่ายให้ดูค่ะ นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรา ทักทายสาวคนเก่งของเรานะคะนั่นก็คือฟ้านะคะสวยและถึกและบึกบึนนะคะ นู่นรางมันจะใหญ่ๆอยู่ข้างบนนู่นนะคะ ไม่รู้ถึงหรือเปล่านะคะ ฟ้า เราสองคนเกิดมาเตี้ยก็อย่างเงี้ยแหละ <laughs> นู่นนะคะมันจะอยู่บนยอดนู่นค่ะ มองเห็นไหมคะ อุ้ย เอาฟ้าไม่ได้ใหญ่ รังที่มันจะใหญ่เหรอ
เนี่ยรามเล่นๆนี่
ใหญ่ๆอยู่ข้างบนนะคะ อุ้ยตกลงมาแล้ว อุ้ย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 เธอไม่ได้ใส่แป้งเหรอ เอา
นี่ใส่ในหม้อนี่ใส่ในนี่สิ
เดี๋ยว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  นี่ค่ะทุกคนตอนนี้
อย่าโดนโดน
โอ้มันยังไม่ใหญ่นะคะ เหมือนที่ไป ใหญ่กับพ่อเลยค่ะพ่อกับแม่เลยค่ะมันไม่ค่อยใหญ่นะคะ นี่ เดี๋ยวมันจะมีอีกรังหนึ่งนะคะรังใหญ่ๆอยู่บนนู่นค่ะ
หมดคือจ้ะ
เธอปีนต้นมาสิ
เดี๋ยวปีนะ
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวมดกัด <laughs> รังใหญ่ๆอยู่นู่นนะคะไม่รู้ว่าจะถึงไหมนะคะเพราะว่า เกิดมาเตี้ยไม่พอแถม ไม้สวยเราก็เตี้ยนะคะ โอ้ย <laughs>
เตือน
ได้ไหมมันตกลงมาเยอะเลยอะ เธอปีนต้นมาเลย ฉันเป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้
หลบชุบเวลคุณสาลุย
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูร้านนี้นะคะว่ามันได้ไหมโอ้ได้แค่ใบไม้นะคะ
เตือน
อันเตี้ยๆมันยังไม่ค่อยได้เนาะไม่อาตบาทเนี่ย คือไข่มันยังไม่ค่อยใหญ่นะคะ คือภาษากะเหรี่ยงเรียกว่ามันยังไม่
นี่ อะไรนี่มาข้างในนี่
ใหญ่แบบเต็มที่อะค่ะ เสียฟ้าร้อง
ไม่ได้มันที่ท่อเนี่ย
อุ้ยอุ้ยมดแดงขึ้นอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ทุกคนคะในเมื่อเราบอกว่าได้แค่นี้ ฟ้ายังไม่ล้มเลิกความตั้งใจนะคะ ก็เลยมาสอยร้านนี้ค่ะฟ้าบอกว่ารอบที่แล้วเอาไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ รอบนี้ก็จะมาแย่สามค่ะ อุ้ยตอนนี้มดกัด อุ้ยมันมีอยู่นะคะร้านนี้แต่แม่มันจะเยอะหน่อยนะคะ ดูค่ะ ในเมื่อฟ้าไม่ยอมแพ้เราก็ไม่ยอมแพ้ที่จะถ่ายต่อนะคะ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะคะเราก็ไม่ยอมแพ้ที่จะถ่ายต่อนะคะ ตอนนี้ก็คืออดทนมากค่ะมดกัดค่ะ เต็มตัวเลยค่ะ มดบวกมดเท่ากับ อะไร นี่ อุ้ย
哇，
อุ้ย
我带了个带你。
ก็
我们
โอ้ยมีอยู่นะคะทุกคน นี่เต็งๆทั้งนั้นเลยค่ะ ในเมื่อมันมีเต็งๆเราก็จะเอากลับค่ะเราไม่ให้ฟ้าแล้ว
嗯，你
นี่ค่ะ อยู่กับเพื่อนฟ้าไม่ต้องกลัวอดตายนะคะ พาไปไหนไปหมดค่ะ พาไปหาผู้ชาย
啊，不要不开了，你开了。
โอ้ เยอะมากเลยค่ะแม่มันค่ะ โอ้ฟ้าท้องโคซา ได้นะ นี่นะคะวิธีการหาก็คือเราจะเอาแม่มันออก ไปนะคะ เราจะเอาแต่ไข่มันค่ะ มีการเคาะให้มันมาด้วยนะคะ เอ๊ะ <laughs> มัน ตอนนี้มันจะมาสร้างรังในตัวหนูแล้วนะคะ <laughs> ชะ ฟ้าเราย้ายที่บ่ ลาลาลา เดี๋ยวเราจะย้ายที่ไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าแม่มันเยอะเหลือเกินค่ะ เจ็บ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  นกบนนกเป็นนกบนนก
你这个ตัวใช่ใช่
มดบวมด เป็น อะไรเอ่ย <laughs> วันนี้เราแกล้งฟ้านะคะ ให้ช่วยไหม อุ้ยอุ้ย
เนาะ
ก็เธอเอา แม่มาใส่ฉันอะ อุ้ยนี่ทุกคน ได้กินแล้ว แต่หนูกินยังไม่ได้ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ หนึ่งมื้อนะคะ อันนี้ก็คือเวลาขายในอันนั้นนะเขาขายกล่อง50 บาทเท่านี้นะคะ ใช่ไหม กล่อง50 บาทนะคะอุ้ยอันนี้เราได้ตั้ง150เนี่ย <laughs> ทุกคนเดี๋ยวหนูจะพาไปดูบัวค่ะ บัวอยู่นี่ มดแดงยังอันนั้นไม่เสร็จนะคะ จะพาไปดูบัวละ นี่ต้องเอาแม่มันออกก่อนนะคะ เยอะมาก เนาะ
นี่เนาะ
นะ นี่ แม่บัว มีชื่อไหมฟ้า
อืม
เป็นเด็กบางบ้านเป็นเด็กเลี้ยแกะไม่ใช่ ใช่ไหมใช่ไหม นี่ทุกคน ใครอยากได้สร้อยฟ้าเธออยากได้สร้อยไหม เธอไปที่ไหนไม่หล่นแน่นอนแบบเขาตามหาเธอเจอนะถ้าเธอใส่นั่นน่ะ
<laughs> ไม่ต้องตามหรอก
<laughs> ถ้าเธอใส่เนี่ยเขาจำเสียได้นะ
หมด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 อะไรไปดูอ่ะ อ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ หมดหมดหมด
น่ารัก ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ไข่มดแดงประมาณนี้นะคะ ปากไปปากมาจะไม่ได้กินละ ค่ะตอนนี้เดี๋ยวขอตัวไปแบบ ไปเอาแม่อันนี้ออกก่อนนะคะก็ได้ประมาณนี้นะคะไข่มดแดงค่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย นอกจากคนจะชอบกินไข่มดแดงแล้วนะคะวัวก็ชอบค่ะ ดู แล้วทุกคน เนี่ยป่าพี่ตัวใกล้มาแล้ว อาณาจักรเกี่ยวแพ้เลยนะเนี่ย นี่ ถือออกเยอะ นี่ดอดีมาแล้ว